สบายดีพี่น้องนีต้นทับ้าสูนซองแครดีสซาล่าคือเก่าตอนนี้แคทกามาลินหองไม่เถ่าวพืชเก่านะพี่น้องเพราะอาหารก้ามจากตลาดไปหลอดตลาดก็ไม่เถ่าวแคทกาบพราได้มีเงินหรอกพี่น้องคือเงินไปแปดสิบบาทแล้วก็ไปแล้วก็ไปเบิ่งไปถ่ายคลิปเนี่ยเนาะพี่น้องพาพี่น้องไปหลอกไปเบิ่งนน้ำตาไม่เถ่าวเป็นกระลังเห็ดกินนะพี่น้องไปเบิ่งนน้ำตาลเลยเนาะมื่อนี่ม่เถ่าวเป็นกระชิดเมนูอาหารแรงเป็น หอ,อมหอมสินเสเนาะเรามากินขานะ่าวน้ำผน้งกเนาะพี่น้องเอ้ยแค่กับผมไม่เงินใครจะดีกับฝ้ามาได้ด้อพอโย้ <c oughs> <c oughs> ววันเรากักดตดเนาะ <c oughs> นี่สุกแล้วนี่ไหนบะ <c oughs> จะลงมังคินน้ำไหมาแถวนอกแคทกับพี่น้องเลยแคทกับโมมีเงินซื้อแค่ตลาดกาไปน้ำเพลินไอเหาอน้ำ <laughs> เห็ดโอ่ะนะาเลือกเห็ดแดบอกห้าเห็ดนํำได้เบอส่วนละเราเห็ดที่แผนเอ็กเราคนละแนเอ็กบวได้ได้เนาะก็รูปแผนกนเดี๋ยวเดป่ทามโอนะแต่หนมันมีโอนั่นจะสียหายแมนนี้เลยนาะ่าพนเมลัว เชฟกระทะประจำจำห้องโอ้เห็นอาหารอีสุดยอดเลยพี่น้องหนุกโบแถมกอยให้เลยนนี่มาถ่าโซ่เหมือนกันดูทีวีแล้วพี่น้อง เราเาดูเก euh ่งอลอืมเเก่ยวกัเ่ยอืมเกงแล้แ่อืมอนี้ยอกออกเขา่าเำกันได้เขาบอก่าเราทำกันบงายไ้อคือก

วิญาะไรแบบนหลบ้วยเนาะนอนมีบรรเา็าศแบบหลับมูนอนีบรรยากาศแบบตายนะไม่ทักแนวกะมันจะอกฟันแต่ในน้างนามันามมันาางนเออกนอนนอนเลยนะเออกรนอนนีเป็นเตียงเตียงหนานาดใเลยแหละนี่นี่ครบเะ ว่าน네ี่ต <HHH> <c upp ts> <ing natural> ้นนี่ก็กำลังเห็ดน้งพี่นนอะกำลังซอยขอยซื้อเพื่อซอยกินอาหาร้ปลตนนงก็ได้เห็ดวัตถุดิบน้พี่เนอะเสิร์ฟคูงข้าวเนาะจะมีซีนเนี่ยสีนันสีนั่นงนะคะหัวขาวว่าไทยเกิดอะไรย่างหอมเดือเย็นเงเตะเป็นคนลงเงินลงเงินแเนาะยากแล้วอร่อยอร่อย

เากาิ้หน่อยขนาดนี้อวใหญ่กว่านี้นิดนึงแตใหญ่กว่านี้นิดนึงเอนซีอ้น่อนะแาจากเ้นนั่นเ้นนี้ค่ะเซนนี้เปืองคป้านี้าบเไปไเปล่าป้าป้าโมาหไปปเดีจ้า งนานาเดิมมันมันต้องม้นขาไหลอีกมั้ยนะไดลอีกว่าจักมันมีตะมแต่ละดดยา,ยามันลวมน,น,นาพี่น้องนลกาติต้ต,ตอนตอนี้คะคัก็มันเกะกหน,หน้อยๆนะออกก็แต่คน,นหนึ่งมันแผลน่แล้วกำลังสีออมซีนแล้วพี่น้อง กินยามแรงเนาะเมโนโูเอาค้าหมือดีกอะแค่กระลงมากินน้ำเผลไม้พี่หน่อเอ้ยคือคอะไรกันไหหวานบ้างนะหวาน เป็นอ uh, uh, mm ัน hmm. น an, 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 ี oh, ên, oka, ้ว่าเออมามันเป็นดอกใหม่ท่านอันมันเป็นเตอรใหม่เป็นอันเป็นใหม่ประดับอ๋อบุ๊มเนหวานไหมวอางันน่อก็นี่บอกรวยไม่รู้เลยอือบ่มีอยู่คือบบฮะแล้วก็อีสานเนาะหวานกันหน่อก็นี่แบบบ่มีน้ำหนาะไม่เยมี

กำลังตุนแล้วพี่นนองการใส่แกงเสีลไรกันนวลอะไรเสียหกันนวลน,นลเสยพุ่มหล่น พี่ท่นนี้แดะหรนั่งอีกของซองได้จังไหนนั่กะลุกได้อยู่นั่งอีกัะนาศเป็มหมอเลยนะพี่น้อง แบบบัวซอยพริกเห็นดังขนาดอ๋อบัวซอพริกแจ่แบบบัวซอยพริกไม่ควรกินพริกบัได้แปลงน้ำหอนใจลอยจังมาเบิ้งต้นหนึ่งนะพี่น้องมาเบิ้งก้อนต่อไปกบไปก่อนมาเด้อพี่น้องตาวกระปุลกระล้างติดตาแต่งเข่าของนาะพี่น้องแต่งได้กินกันเนาะ กรมาเนนีองอนเนาะกงอไรแกง,งนเ,นเนื้อเนื้นอสีเย่อ๋อมิไผิดนะอ๋อออมไหลผิดอ๋ออมสนไหลผลลิดอ,อ๋มสีเซียพักเป็นมาดิไซของเฟรดเนาะพีองตามแบ้กดอยู่อ่ะอือ อันนี้บ่อไหิดกพีน้องแบ่งให้เล่าในโขกบ่อเลือดนะจางใช่ในโขกนะสาวแคทกำลังแต่งกินนาะเนาะอลงสิตาหอกซีซีเนาะจะตะกินแหงเลยซีมือไม่เถ่าเนาะ สี่มือเท้าจำปีมือสี่มือกำลังจัดจานกินข้าวนี่หัวหงมเลย ไม่เนี่ยหนักหน่อยพี่น้องมาเด้อพี่น้องกำลังกินเนาะตอนนี้กะแกงจืดน้ำเนาะ บันนีแคทกัซซิคอโตววิเข่าขอน้องพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดชอบสักค่เป็นกำลังใจแคทหนเด้อพบกันคลิปหน้านะพี่น้องบ๊ายบาย